สวัสดีครับผม Ulanzi THAILAND ครับผมวันนี้มีขาตั้งรุ่นใหม่นะครับตัวนี้แนะนำนำเสนอเลย MT90 จุดเด่นของมันนะครับตัวนี้เป็นระบบ Seca เป็นขาตั้งที่เป็นระบบ Quick Release Seca ตัวแรกเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าภายในแพ็กเกจมีอะไรกันบ้างแกะกล่องมานะครับก็จะเจอกับตัวขาตั้ง MT90 เลยหน้าตาเป็นแบบนี้จะคล้ายๆพวก MT16 ถ้าใครเคยเห็น MT16 นะแต่แตกต่างนิดนึงคือตรงนี้ลายด้านล่างตรง grip ที่จับเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับแล้วก็ตัวหัวข้างบนตัวนี้จะเป็น Quick Release แล้วตัวนี้คือเป็นระบบ Seca เลยใครที่มี Seca ก่อนหน้านี้ซื้อ Quick Release ไปแล้วมาใช้กับตัวนี้ได้เลยนะแต่แตกต่างนิดนึงเพจตัวนี้ที่ให้มันเป็นสีแดงแบบนี้เลยนอกจากนี้ครับในกล่องยังให้ตัวหัวที่เป็น tripod หัว tripod อย่างเงี้ยมาอีกหนึ่งตัวด้วย ก็หมายความว่าถ้าคุณใช้งานกับกล้องคุณก็ใช้เพจนี้ถ้าคุณมีพวก Action Cam ต่างๆ พวก GoPro พวก Osmo Action เงี้ย คุณก็เอาตัวเนี้ยไปติดกับฐานได้เลย ทีเนี้ยดียังไงครับ ถ้าใครที่ใช้กล้องด้วยมือถือด้วย แล้วก็แบบ Action Cam ด้วย ผมว่าตัวเนี้ยจบเลยนะ ในเซ็ตเนี่ยไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลย คือให้มาครบละข้อดีคือเนี่ยเวลาคุณต้องการเปลี่ยนกล้อง เร็วมาก ตัวนี้ใช้งานง่าย ล็อก เป็น Quick Release ที่ผมว่าใช้งานง่ายนะ แต่ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าคนใช้กล้องตัวใหญ่อาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันรับน้ำหนักเยอะมากไม่ได้ทีนี้มาดูที่ตัวขากัน ขานะครับ วัสดุเป็น ABS PC นะครับผม ตัวนี้หดสั้นสุดตอนนี้นะครับ ยังไม่กางเนี่ยอยู่ที่ 21.5 เซนติเมตรนะครับ ถ้าเรากางสูงสุดเลย นี่ ตัวนี้สูงที่ 62 เซนติเมตร ตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะ ตรงนี้เป็นแบบการเลื่อนนี่คือดึงขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วมันจะล็อก auto ตัวนี้ปรับได้ 5 ระดับนะครับ หัวบอลนี้ให้มาสามารถปรับองศาได้ ตั้งแบบ 90 องศาอย่างนี้ได้หมุนล็อก 90 องศาอย่างนี้ได้นะครับผม ตัวหัวเนี่ยเป็นเหล็กนะ หัวบอลนี่เป็นเหล็ก ส่วนตัวเบ้าต่างๆเนี่ยวัสดุเป็น ABS ครับ ตัวฐานก็ด้วยเป็น ABS ต่อมาในเซตนะครับก็จะให้ช่อง cold shoe มา 1 ช่อง ต่อกับพวกไมค์ต่อไฟต่างๆ อุปกรณ์เสริมที่เป็นลักษณะ cold shoe ได้ ซึ่งตรงนี้ปรับองศาได้นะ ตัว cold shoe คุณหมุน adjust ได้ตรงนี้ข้อดีนะครับผม ตัวขาอย่างที่บอกระบบกางเนี่ยง่าย เหมือนของ Ulanzi รุ่นอื่นๆเลยคือ คุณก็งัดตัวด้านปลายออก นะครับ แล้วก็ดึงเลย ทีนี้ไอ้ตรงปลายเนี่ยครับเวลาเราดึงเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีตัวล็อกตรงนี้ให้เพื่ออะไรเพื่อเวลากางแล้วเนี่ยคุณก็คือยึดไว้เลยเวลาเรากางเนี่ยแนะนำให้หมุนล็อกไว้ด้วยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีคุณไปกดอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะไม่มั่นคงละ เวลากางก็หมุนตรงนี้เพื่อล็อกใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ขาด้านล่างดูระบบกางก็จะเป็นเหมือน Ulanzi วัสดุตรงเนี้ยตรงขาทั้งหมดจะเป็น ABS ยกเว้นตรงเสานะครับจะเป็นโลหะถือว่าโอเคนะตัวเนี้ยตอบโจทย์การใช้งานสเปคนะครับตัวเนี้ยรองรับน้ำหนักที่เขาบอกโหลดได้ 1.5 กิโลกรัมแต่จากที่ผมลองนะผมว่าน้ำหนักที่ดีที่สุดเนี่ยเป็นพวกกล้อง compact ไม่เกิน 600 กรัมนะครับหรือพวก Action Cam ต่างๆพวกนี้สามารถใช้งานได้ ตัวขามีน้ำหนักที่ 189 กรัมก็ถือว่าเบามากใครที่กำลังหาขาตั้งสำหรับ vlog เนี่ยใส่อุปกรณ์ได้หลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องมือถือตัว Action Cam เนี่ยแนะนำเลยตัวเนี้ยผมว่าไซส์กำลังดีนะเพราะเวลาเรายืดไปเนี่ย ยาวกำลังดีไม่สั้นเกินไปนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Quick Release ที่แบบใช้งานง่าย ราคาไม่แพงด้วย แนะนำเลยครับตัวเนี้ย MT90 ครับผม ถ้าดูแล้วชอบสินค้านะครับ สามารถซื้อสินค้านะครับได้ที่ Ulanzi Thailand ทุกช่องทางตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ติดตาม Ulanzi ทุกช่องทางด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม